อย่างน้ำร้อนสักแป๊บเดียวก็เปลี่ยนทุกวันของคุณไปได้เลยนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราเหลือไม่ถึง
อยากรู้ว่า
10 ชั่วโมงในคุกแล้ว
ทำวิดีโอวล็อก
ในคุกนั้นทางเดียวที่คุณจะได้พบครอบครัวหรือเพื่อนก็คือผ่านการเยี่ยม
แต่งหน้าเขาทำ กันง่ายไหม
แม่พ่อ
แต่วันนี้หนูไม่ได้มาแต่งหน้าหรอก
เราเลี้ยงลูกมาดีกว่านี้นะ
หนูจะมา
ผมไม่ต้องทำตามกฎหรอกผมอยู่ในคุกผมต้องการที่นี่
มาร์กหน้าก่อนนอน
ทำตัวดีๆตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่นะ
ซึ่ง
มันได้
หนูไม่มีอะไรทำ
ยาวนะหมดเวลาไปได้
ให้ทุกคนดู
ไอ้
หนูดูมิสเตอร์บีสอยู่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
คริสมีคนมาเยี่ยมเร็ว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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าผมอยากเจอเขาแล้วอ่ะ
หนูจะทา น้ำตบของสเนไวท์
เฮ้ยหนูน้อย
นะนี่สเนไวท์
โอ้ พ่ออยากอุ้มลูกมากเลยหมดเวลาเยี่ยมแล้ว
นะ หนูจะทาน้ำตบ มาร์กหน้าต้องทาน้ำตบก่อนไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหนูทำทุกวัน
ไม่นะผมเพิ่งได้เจอลูกชายอ่ะก็น่ารักมากดูเขาสิไปได้แล้ว
ทำทุกวันแล้วหน้ามันก็เงาแต่ว่าหน้าหนูไม่ได้ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ
ขณะที่คนอื่นมีคนที่รักมาเยี่ยมในคุกนั้น ผมจ้างทนายให้มาเยี่ยมผมและไม่บอกเหตุผลว่าทำไม
นี่นะ
เป็นไงบ้าง
ดีจิมมี่เกิดอะไรขึ้น
ผมแค่อยากมั่นใจว่า พวกเขารู้ว่าผมไม่ได้ทำผิด
โอเคแต่ว่าทำไมเขาถึงจับคุณเข้าคุกล่ะ
ไม่รู้ทาถูกปะแต่ว่าหนู
ผมมา ถ่ายวิดีโอผมอยู่ในคุก50 ชั่วโมง
คุณจะอยู่ในคุก50 ชั่วโมงไม่ได้ผมมาเพื่อพาคุณออกไป
แต่ผมไม่อยากออกนี่
โอเคไม่รู้ผมเข้าใจไหมผมยังได้ค่าจ้างงานนี้ไหม
อ๋อได้สิ
โอเค
แจ๋วโชคดีนะ อย่าห่วงนะทุกคนผมคุยกับทนายแล้วทุกอย่างเข้าท่ามากขึ้นเยอะเลย
มิสเตอร์บี
ทุกอย่างจะอยู่ในนั้น
ดูมิสเตอร์บีแล้วก็
เป็นทนายที่พยายามพาเขาออกมามันไม่เข้าท่า
มาแต่งหน้า ไว้มามาร์กหน้ามาแต่งหน้าพะนะมามาร์กหน้าก่อนนอน
เครียดมากเลย
แล้วก็จะทา
แล้วผมอาจจะแหก
ขอบอกตามตรงนะทุกคนอาหารคุกนี่จืดชืดไวมากผมอยู่ในนี้แค่ 2 วันแต่ว่านึกภาพการอยู่ที่นี่หลายปีไม่ออก
เซรั่มของ สีจันนะใช้มาเยอะแล้ว ซึ่งหน้าหนูดีขึ้นจริงด้วย
ทุกคนรู้ไหมอะไรอยู่ตรงหน้าคุณ
นี่นะ ของสีจัน
ใช่มื้อสุดท้ายในคุกต่างหากล่ะตบมือหน่อย
กล้องหนูไม่ชัดนะทุกคน หนูไม่ชัดกล้องหนูมันเป็นกล้องรุ่นเก่า
ซึ่งคุกอาจดูน่าสนุกในวิดีโอมากกว่าที่เป็นอยู่จริงๆนะครับ
ถ้าหนูมีตังค์หนูอยากจะ
แต่ขอบอกเลยว่ามันไม่สนุกเราแค่ไอ้งั่งที่ทำให้ทุกอย่างดูสนุกอย่าติดคุกเลย
ซื้อเครื่อง iPhone มาไว้ถ่าย
สุดท้ายอร่อยดีแต่ผมไม่คิดถึงที่นี่แน่เลย
แต่ตอนนี้หนูไม่มี iPhone
หยุดนะ
จับไม่ได้หรอก
ให้มือไว้ข้างหลัง
ต้องแปลกใจหนูเป็นคนพิการ
เวแล้วมันล็อก เดี๋ยวแล้วผมยอมแล้ว
ลงไปความหน้าความหน้าหยุดนะความหน้าไว้
ดีจังเลยที่คุณเจอผมหลงทางอะผมหลงกับกลุ่มนะครับโนแลนมันหาเรื่อง
เหลืออีก3 ชั่วโมงเองอะไรกันเนี่ย
ใจเย็นก่อนสับปะรดมันเป็นหลานของผมสับปะรด
เป็นอะไรที่สวย อยากสวยต้องดูแลตัวเอง
มากเลย
ไม่มีเงินดูแลตัวเองก็ต้อง
เจ็บ
ดูแลด้วย
มาคุยกันก่อน
ผลิตภัณฑ์
ไม่เอาหน้าไม่
ไม่มีเงินเลยซื้อไม่มีเงินเลยแล้วก็
อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็ช่วยเอากุญแจมือออกหน่อย
ดูแลหน้าให้
ถ้าเขาหนีเมื่อวานค่อยฟังขึ้นหน่อยแต่ว่านี่เหลือ 3 ชั่วโมงเองอ่ะเพื่ออะไรเป็นเรื่องประหลาดที่สุดที่เคยทำเลยโนแลนคุณทำให้ผมต้องทำแบบนี้
ดูดีได้ มันจะมีสิวขึ้นบ้างเป็นบางครั้งแต่ ก็ เราสามารถสวยได้ แล้วก็หนูจะมา
ชั่วโมงสุดท้ายแล้วอีกชั่วโมงเดียวผมก็ได้ออกไปแล้ว
มาร์กหน้าด้วย HIH ของจีนนะ
เพื่อนนักโทษ
อันนี้ใช้ดีนะทุกคน
เราเหลืออีกไม่ถึง30 นาทีแล้ว
หนูซื้อมาเป็นกล่องใหญ่เลย แต่ว่าหนูขี้เกียจไปหยิบมา
โนแลนเพื่อนเรายังอยู่ในห้องขังเดี่ยวทำความเคารพเขากัน
หนู เดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เออนี่ไง
5 4
เป็นของจีนนะ มันทำให้หน้านุ่มชุ่มชื้นตื่นมาหน้าอิ่มฟู แต่งหน้าติดทนนานด้วย นะ ลองไปใช้ดูนะทุกคน
อิสรภาพอิสรภาพอิสรภาพ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตตัดก่อน มิสบี หนูว่าเสียงใน YouTube น่าจะดังกว่าเสียงหนูพูดนะ นี่นะหนูจะบีบมันออกมา
ผมจะใช้เวลา 50 ชั่วโมงต่อจากนี้คนเดียวในห้องขังเดี่ยวนะครับพรุ่งนี้
เราสามารถมาร์กหนูมาร์กแบบนี้ หนูจะมาร์กวันเว้นวัน
นะ
แล้วก็บางที
ตรงนี้คือห้องที่ผมจะต้องทรมานอยู่
บางอาทิตย์หนูอยาก
2 วันนับจากนี้นะครับปกติผมอยู่ 24 ชั่วโมงในด่านแบบนี้
รู้สึกอยากหน้าเด็กอยากหน้านิ่มอยากหน้าเงาหนูก็ มาร์ก
แต่ว่าผมตัดสินใจผลักดันตัวเองและจะอยู่ 50 ชั่วโมง
ทั้งอาทิตย์ บางอาทิตย์ไม่อยากมาร์กทั้งอาทิตย์ก็
นี่เป็นกระจกมองด้านเดียวและผมมองทะลุไม่ได้
มาร์ก
แต่หนุ่มๆในอีกด้านหนึ่งมองเห็นได้คริสอาจกำลังเลียกระจกนี้อยู่และผมไม่รู้เลยผมจะเลียมันแน่มีทีวีในนี้พวกเขาควบคุมอยู่ครับ
วันเว้นวันหรือ 2 วันมาร์กทีนึง แต่จะทา แต่หนูจะทาน้ำตบ กับ เซรั่มก่อนนอน
วิดีโอแรกของเขา
เวลาหนูออกไปข้างนอก หนูก็จะ
มิสเตอร์บีสเฮ้ยนั่นของผมนี่
ใช้ 3 ตัว
ทรมานจริงๆที่ต้องดูวิดีโอเก่าๆของคุณ
มีน้ำตบนี้กับ
ผมเกลียดพวกคุณ
เซรั่มนี้ใช่ไหมเหมือนเดิม
ผมกลัว
หนูใช้เหมือนเดิม แล้วก็กันแดดของ
โอ้ให้ตายไม่งั้นเขาสนุกแน่
มิสทีนนะนี่อันเนี้ย
ช่องนี้เปิดได้ไหม
ที่เขาฮิตใช้กัน หนูจะใช้แค่นี้
โอ้ย ถ้าผมออกก่อนโทษก็คือจะต้องโดนราดด้วยสไลม์แต่ถ้าผมอยู่ครบ50ชั่วโมงหนุ่มๆทุกคนจะโดนราดสไลม์
ตอนกลางวันนะ เวลาหนูแต่งหน้า อ๋อ เนื้อมันจะออกขาวๆใส
นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาจะให้ผมออกมา
เราเพิ่งรู้ว่าถ้าเราไม่ทำให้จิมมี่ออกก่อน
ๆกล้องหนูไม่ชัดอะ
50 ชั่วโมง เราจะโดนสลามผมไม่รู้เลย
แต่หนูก็อยาก
ผมก็ไม่รู้แต่เราต้องทำให้เขาออกเดี๋ยวนี้
ถ่าย
เอ๊ะจิมมี่อยากฟังไหมว่าในคอมผมเสียงเป็นยังไงโอ้โห
กล้องไม่ชัดแต่หนูก็อยากถ่าย อยากลองทำบ้าง
ขอบคุณพวกนี้เป็นเพื่อนผม
<laughs>
สนุกไปกับสิ่งที่น่ารำคาญที่สุดในโลกเลยแมว Minecraft เกม
ยอมรับนะมันน่ารำคาญทีเดียวแต่ผมไม่สะทกสะท้านพวกเขาให้ผมฟังเสียงนี้เหรอ
หนูจะทาคอด้วย หนูจะทาคอ
ผมพยายามทำให้จิมมี่รำคาญก็เลยจะคุณจะหยุดเล่นครัวซองหรือยัง
ให้คอเรานุ่มชุ่มชื้น ไม่รู้ใครทำแบบนี้หรือเปล่า
คุณจะหยุดเล่นครัวซองหรือยัง
แต่หนูทำ
ผมว่าผมอยู่ในนรกไม่รู้ว่าจะแย่กว่านี้ได้ยังไงบอกตามตรง
มันจะทำให้คอเรากระจ่างใสด้วย แต่งหน้าทาแป้ง เวลาเราทาแป้งที่คอ มันจะ ติดทน แล้วก็ดี ตอนนี้หนูดูมิสเตอร์บี
ผมจะนอนตรงนี้และไม่สนพวกเขาจะโดนไป
หนูชอบดูมิสเตอร์บี
ไล่
เพราะว่าอะไรไม่รู้ ดูแล้ว สนุกดี
พื้นเขาอยู่บนพื้น
แล้วก็จะค่อยๆนวดนี้
เฮ้ เปิดหน่อยสิ เปิดหน่อย
อันนี้มันจะซึมเร็วหน่อย
เราคุยกับพวกเขา เดี๋ยวคืออย่างนี้
ไม่ต้องล้างออกนะมาร์คเสร็จแล้ว
เงียบหน่อย เงียบ ปกติเวลาผมทรมานพวกคุณผมให้เงินคุณ
เรามาร์คเสร็จแล้วไม่ต้องล้างออก
ผมจะได้เงินไหม
คุณจะได้ของอย่างอื่นสีเขียวมันคือสลาม
แล้วเราก็นอนไปได้เลย ตื่นเช้ามาอาบน้ำล้างหน้าเหมือนเดิม
สนุกกับ10 ชั่วโมงของการนอนหลับๆตื่นๆ
หน้าเราจะนุ่มอิ่มฟู แต่งหน้าติดทน
ออกไปเมื่อไหร่พวกคุณเจอแน่
ไม่ต้องห่วงเราซ่อมแล้ว ผมจะเป็นคนทำให้จิมมี่กังวลสุดๆ
เป็นไง
ขอให้สนุก ผมได้รับแจ้ง2ข้อความไปดูหน่อยสิ
เขาเกือบโดนอัดแล้ว หลังจากที่ฟังเสียงปลุก
เป็นไง
iPhone นี้ซ้ำๆมากกว่าชั่วโมงแล้ว ผมก็ตระหนักว่าเรื่องนี้หนักกว่าที่คิดเอาไว้เยอะ ผมเริ่มรู้สึกรำคาญแล้ว
สวย
ฉะนั้นนี่คือแผน ตรงนั้นคือลำโพงผมมีเก้าอี้
ชมตัวเองว่าสวย
ผมจะถอดขาตั้งกล้องจากกล้องนี้ และผมจะวางลงบนพื้นนะครับ
ทาลิปมันหน่อย
ใช่ โอ้ย easy ได้อันหนึ่งแล้ว
ทำไมทาทำไม
มันไม่มีปุ่มปิดครับ ผมคงต้องทุบมันเข้าด้วยกันแล้ว สาดเปรี้ยง ทุบปากผมก็เหนื่อยนะ
มันคือลิปบำรุง
นี่ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ใช่
ทำให้ปากไม่ดำ
ตายซะ
หรือเปล่า
ใช่ มันเงียบแล้ว รู้ไหมมันดีแค่ไหนครับ ที่ไม่ต้องฟังเสียงปลุกไอโฟนในหูอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็หนูจะใช้
ผมว่าพวกเขาจะให้ผมฟังเสียงนี้ไป10 ชั่วโมงครับนั่นมันบ้าจริงๆ
เครื่องนวดหน้า เป็นของจีน อีกแล้ว
เอาละ ผมพยายามจะนอนให้หลับแต่ว่าพวกเขาไปกันหมดแล้วเพื่อเอาบางอย่าง
เครื่องนวดหน้าให้ ไอ้ มาร์คมัน
หมายถึงผมอยู่คนเดียวพอพวกเขากลับมาคงไม่ให้ผมนอนแน่ฉะนั้นผมจะนอนให้ได้ตอนนี้หวังว่าผมจะหลับได้บ้าง
ซื้อมานานแล้วนะ
เพราะว่าผมรับประกันเลยคืนนี้พวกเขาจะไม่ยอมให้ผมหลับแน่
ใช้บ่อย
อีกอย่างการไม่ได้ยินเสียงปลุกไอโฟนมันยอดไปเลยครับ
อย่าบอกนะทานหมด
ผมนึกว่าผมจะตายแล้ว
ทานหมดแล้ว
เฮ้ยจิมมี่ วันนี้ดูเหมือนลำโพงจะถูกปิดอ่ะ
หรือว่าไม่ได้ใช้นาน
เขาพังลำโพงนั่น
แล้ว
เกิน
จะแอบเข้าไปซ่อมมัน
หรือต้องซื้ออันใหม่น่าจะทานหมดนะ
ทำลำโพงพังเหรอ
คริส
ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเข้ามาไม่ได้
ทานหมด
เดี๋ยวพวกคุณทำงี้ไม่ได้นะดิ
แต่
ปวนชัดๆเลย
นวดธรรมดาได้ ใช้นี่นวดได้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ก่อนหน้านี้ใช้หินนวด
ช่วยด้วยอะไร เอาหมอนให้เขาให้เขาไปเลยผมได้แล้วผมได้แล้ว
ออกไป
อย่าทิ้งฉัน
มานี่เลย
โอ้พระเจ้า ไปปิด นี่มันไร้สาระมากเลยเราจะเข้าถึงนี่ได้ไงมานี่มา
แม้ว่าผ่านไปแค่3ชั่วโมงสำหรับด่านนี้พูดตามตรงมันโหดน่าดูแต่โชคดีที่ผมทำลายลำโพงพวกเขา
เราเปิดลำโพงในนั้นไม่ได้แต่เราเปิดลำโพงข้างนอกนี้เข้าไปในนั้นได้เขาทำลายระบบเสียงหมดเลยงั้นนี่คือทางแก้ของเรา
นวดหน้า
แต่
ผมมีแผน3ขั้นตอนเพื่อซ่อนตัวเองขั้นแรกคือผมต้องกั้นประตูเพื่อไม่ให้พวกเขาเห็นผ่านตรงนั้นขั้นที่2คือผมต้องปิดกระจกขั้นที่3คือผมต้องบังกล้องไว้เมื่อทำทั้งหมดพวกเขาจะไม่เห็นผมว่าทำอะไรอยู่
จริงๆเขาต้องนวดอย่างนี้นะ
ทำไมเขาถึงแยกเตียงเขา
ทำให้หน้าเรียว
ทำอะไรอยู่
แต่หนูรู้สึกว่าตัวเองหน้า ยาวเกินไปหนูจะ ให้ครีมมันซึมลงเร็วเฉยๆ หนูไม่ได้ต้องการให้หน้าเรียว
ว้าว
หน้าหนูมันเล็กตั้งแต่ หนูยังน้อยๆเนาะ
ผมถอดแผ่นกันกระแทกออกจากผนังและบังกระจกไว้ ผมกำลังหันมันไปหามุมห้องนะครับ ตอนนี้กล้องมองไม่เห็นด้านนี้ของห้องแล้ว อย่างที่คุณเห็น ตอนนี้มันจะไม่เห็นผมไปและตุ้มตอนนี้หน้าต่างถูกปิด
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูตื่นไป
พวกเขาไม่เห็นผมแล้ว และผมก็อยากจะย้ายกล้องอีกมุมพวกเขาไม่เห็นผมในตอนนี้
ทำงานไปเปิดหมวกร้องเพลง พรุ่งนี้มีงานลอยกระทงนะ
หวังว่าผมจะได้งีบยาวๆและผมก็
เพราะฉะนั้นหนูจะต้องตื่นไว
ไม่ได้
ตื่นไวไปดูสถานที่ต้องไปตั้งแต่ บ่าย 2 บ่าย 3 ไปดูที่ไว้
เราเพิ่งถ่ายเพลงแรปทั้งหมดเป็นแบบฟรีสไตล์จิมมี่คุณคงหลับไม่ได้เพราะคุณจะได้ยินเสียงเพราะๆของเราแรปทั้งคืนเลย
กลับบ้านเที่ยงคืนตี 1 เหมือนเดิม
ผมอยู่ในนี้มาเกือบ8 ชั่วโมง ผมเบื่อและผมยังต้องอยู่อีก
มันช่วยได้นะ มันทำให้หน้าเรา
42 ชั่วโมงครับ
นุ่มชุ่มชื้นขึ้น
ผมยังมาไม่ถึง 1 ใน 5 ของเส้นทางผมได้ยินข่าวข้างบนแต่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่
ใช้เสร็จแล้วก็ใช้ทิชชู่ เช็ด เนื้อครีมออก
ผมอยู่ที่ด้านบนของห้องขังเดี่ยว ผมติดตั้งลำโพงหมดแล้ว เราจะเปิดมันออกตรงนั้น
แล้วหนูก็จะเก็บเข้ากล่องเหมือนเดิม
และเราจะเล่นเพลงต่างๆ เขาจะเอื้อมมาไม่ถึง ฉะนั้นเราจะชนะ
ข่าวอยู่ข้างบนผมเหรอ
อ๋อ ใช่ อาใช่
ดังนั้นถ้าผมจะทำสิ่งนี้ ผมคงไม่ทำร้ายเขา
โอ้พระเจ้า
<laughs> หนึ่งนั้นเชียวครับอยู่บนนั้นน่ะ
ไม่รู้มีใครได้ยินเสียงหนูพูดหรือเปล่า
ไม่คุณมานี่
ไม่ไปไม่ได้
ผมไปไม่ได้
ได้สิ
เป็นคลิปไม่ได้ตัดต่อ
ผมกำลังฟังเสียงแพะกรีดร้อง
โอเค สวัสดี
นี่คือสิ่งที่คุณทำมาตลอดทั้ง5 ชั่วโมงเหรอ
ใช่ ต้องแบบนี้
ไปละ Good night ทุกคน บายบาย
โอ้ ผมไม่ชอบดูมันจากด้านบนนี้เลยจิมมี่
ผมจะซ่อนตัวใต้ผ้าห่มนี้
ทำยังไงอะ
และพวกเขาจะหยุดทรมานผมในที่สุด เพราะว่าผมจะไม่ตอบสนองและพวกเขาจะเบื่อกัน
สิ่งที่เราจะทำคือเล่นเพลงแรปที่บันทึกให้จิมมี่
I love you
เพราะผมว่ามันต้องทำให้เขา รำคาญจิม
I love you and you love I
มี่ ผมจะลดลำโพงลงมาเราลงแรงไปเยอะ
อย่าบอกว่า you free
มาก ฉะนั้นได้โปรดอย่าพังลำโพงโอเค
อะไร
เราจะเล่นมันซ้ำๆอ่ะ
ดังไม่ได้นอนจังเลย